สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 นะคะช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ถือว่าโชคดีนะคะ แต่รับฟังรับชมด้วยดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณและฟังเพื่อความสนุกก่อนเด้อค่ะเด้อแต่ผู้ใดอยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของคุณนะคะกระทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตนะคะ แต่อย่าอินหลายเด้อค่ะเด้อนะคะ ฟังเพื่อม่วนได้จ้ะนะคะมื้อนี้นะคะก่อนสิให้ไพ่เล่าเรื่องผู้อ่านก็ขออนุญาตขายของนะคะ เพื่อให้มีแม่ผู้อ่านน่ะมีปากมีแนวกินมีอยู่มีอยากนะคะ จะได้อยู่ดีมีสุขมีแนวกินล่ะเว้าง่ายๆนะเว้าอีสานบ้านเฮานะคะ เพื่อเป็นอาชีพแม่หมออีกอาชีพหนึ่งนะคะ ดูดวงกับบ่ได้หลายดอกค่ะนะพออยู่พอได้หายใจนะคะ แต่ว่าบ่พอกินนะคะบ่พอกินบ่พอเก็บนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขออนุญาตขายของนี่ผู้ใดบ่อยากฟังกันเน็กไปได้เด้อเดี๋ยวรอเบิ่งตอนเล่านะคะ อันนี้นะคะเป็นแผ่นทองมาจากอินเดียนะคะ โชคลาภนะคะ ด้านล่างลงมาเป็นแผ่นยันตระขององค์พระแม่ลักษมีกับพระพิฆเนศโชคลาภนะคะ ผู้ใดเอาไปใส่กระเป๋าตังค์ไปใส่เกะก็ได้เด้อนะคะ ส่วนแผ่นนี้นะคะเป็นนะคะพระนารายณ์ปางปรจีค้าขายนะคะ เป็นเลิศนะคะ องค์พระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมี พระแม่สุรสวตีนะคะ 5พระองค์นะคะ ค้าขายเน้นค้าขายโชคลาภสติปัญญานะคะ ความฉลาดปราดเปรื่องได้หมดครบเลยทั้ง5พระองค์ใครชอบโชคลาภ2องค์กันแล้วแต่นะคะ แล้วแต่คุณนะ แถมนะคะเลขมงคลจุดแล้วมีเลขเพื่อสื่อโชคลาภได้ด้วยนะ แถมให้น้ำเด้อส่วนอันนี้นะคะ หินพระธาตุนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อยหินพระธาตุก็นี่ <laughs> สับสนนะหินพระธาตุนะคะ ผู้ใดสนใจมาจากเขา300ยอดปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ หินแท้ 100% นะคะนะมีสรรพคุณ9อย่างนะคะ ลมเพลมพัดปัดออกไป สิ่งไม่ดีปัดออกไป โชคดึงดูดโชคลาภต่างๆ เข้ามาในชีวิตสิ่งใส่แล้วสวยแน่นอนละอันดับแรกนะคะ แต่โชคลาภต่างๆนะคะ ดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณมีแต่สิ่งดีๆปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสับสนนะคะกำไลพญานาคนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ จะสั่งเป็นเซตหรือแยกกระไดเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ใดสนใจทักมาถามข้อมูล ส่วนอันนี้นะคะ น้ำหอมนะคะ ลงนะเมตตาฉีดแล้วหอมนะคะ ผู้ชายอยู่ไกลกับสิหลงไหลได้ปืมนะคะ หรือผู้หญิงใช้นะคะ ผู้ชายได้กลิ่นแล้วก็โอ้โหเย่ายวนนะให้สลับกันนะผู้หญิงใส่ผู้ชายติด ผู้ชายใส่ผู้หญิงติดนะคะ ทุกอย่างที่สั่งจากแม่หมอนะคะ จะแถมนะคะ อันนี้ให้นะ แล้วก็ดูดวงให้ฟรีด้วยนะคะ อันนี้เป็นเลขมงคลนะ จุดธูปแล้วมีการเสี่ยงโชคได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดสนใจก็ถามมานะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วแถมบ่พอเด้อค่ะเด้อเบิ้งดวงให้ฟรีแบบจัดเต็มดูให้ทุกเรื่องเลยค่ะนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะเมื่อนี้นะคะเข้าใจภัยเราเรื่องในหัวคอนะคะ เขารู้สึกเสียใจบ้างไหมที่ดึงบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตของเราสองคนวสันอะมาเบิ่ง energy นะคะ เบิ่ง energy ของเราก่อนแล้วกันนะ ของเราก่อนของเขาค่อยว่ากันนะคะ เราเบอร์ไหนนะตอนนี้หลังจากเขาดึงบุคคลที่ 3 เข้ามา ตอนนี้เราเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากเขาดึงบุคคลที่ 3 เข้ามานะคะเฮาเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงนะคะ ขอเบิ่ง energy ของคุณหน่อย คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าหากแฟนคุณเป็นคนดึงคนที่สามมานะคะ ก็เป็นคุณนะคะ ให้สลับเอากันเองเด้อเป็นได้นะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะบ่เบิ่งว่าอันสลับเอากันอันนี้นะคะ โอ้โห ตอนนี้ Two of Cup นะคะไพ่บ่งบอกถึงการ ตอนนี้คุณมีความรู้สึก fell in love ใครอีกครั้งไหมนะคะ หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงคิดถึงแฟนคุณก็ได้ คนรักของคุณนะคะ จะเป็นเช่นไร หรือคุณหันกลับมารักตัวเอง หรือเยียวยาตัวเอง หรืออยากได้ใครสักคนหนึ่งที่สามารถดูแลและ take care คุณได้ก็เป็นไปได้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ Two of Cup นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณเป็นอยากได้คู่ชีวิตที่ดีว่าสั่นตอนนี้นะ อยากได้คนที่ใช่ อยากได้คนที่สามารถดูแลและ take care ได้ว่าสั่นนะคะอ่ะขอดู energy ของคุณก่อนต่อเลยนะคะ เป็นอย่างไรไพ่ใบที่2 Seven of Wands ไพ่บ่งบอกถึงการนะคะ ตอนนี้คุณนะคะ ลงทุนลงแรงกับงาน โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องเงิน อยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยากให้มันดีขึ้น สิแก้ไขทุกอย่างให้มันผ่านไปได้ด้วยดี แม้กระทั่งปัญหาต่างๆที่มีอยู่นะคะ อยากลงแรงอยากแก้ไขอยากให้ทุกอย่างมันลงล็อกว่าสั่นนะคะอ่ะขอต่อจาก Seven of Swords นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำงานเกี่ยวกับสายสื่อโซเชียลได้หมดนะคะ หรือเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหรือเฮ็ดเกี่ยวกับน้ำได้หมดเห็นว่าเอาตามภาพเลยค่ะนะ แต่ถ้า Seven of Wands เน้นนะคะ สื่อโซเชียลนะคะ สื่อโซเชียลนะคะ อันนี้เน้นกับของกินได้หมดของที่เกี่ยวกับ wedding ก็ได้นะคะ Two of Cup นะ wedding ได้หมดเด้อค่ะเด้ออ่ะขอเบิ่งอีก energy ของคุณเป็นอย่างไร โอ้โห The High The Moon คุณเป็นคนที่ดูดึงดูดและเย้ายวนนะคะเฮ็ดงานที่เกี่ยวกับของสวยเฮ็ดงานอะไรที่เกี่ยวกับจินตนาการได้หมดนะ เป็น artist นะคะ อะไรที่ใช้หัวสมองที่หรือเป็นช่างวาดภาพก็ได้อะไรที่ใช้เกี่ยวกับหัวสมองได้หมดนะคะ ที่นึกคิดวาดจินตนาการหรือทำงานเกี่ยวกับกลางคืนก็ได้เห็นปะ The Moon ทำงานเกี่ยวกับกลางคืนก็ได้ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะจ๊ะเสน่ห์เร่าร้อนผู้ใดเห็นเราหลงไหลได้ปลื้มนะ โอ้ขนาดคุณเบอร์นี้นะเขายังดึงบุคคลที่3เข้ามาอีกเบาะนะคะอ่ะราศีมีนนะคะอ่ะไปต่อค่ะ energy ของคุณเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การเงิน Knight of Pentacles นะคะบ่ค่อยสนใจเรื่องความฮักแล้ว สนใจในเรื่องงานกับเงินที่จะได้ให้ชีวิตมั่นคงนะคะ หรือคุณอาจอยากจะแก้ไขกับการงานที่คุณมีประเด็นอยู่มีปัญหาอยู่ หรือแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องการเงินของคุณให้มั่งคั่งโสดสวยหล่อเลือกได้ก็เป็นไปได้ หลังจากเขาออกจากชีวิตคุณไป คุณไปโฟกัสเรื่องเงิน ตอนนี้คุณหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ ดูดีมีเสน่ห์เร่าร้อนผู้ใดเห็นผู้ใดฮักผู้ใดเห็นผู้ใดหลงนะคะ ดึงดูดเพศตรงข้าม ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็หล่อดูดีมีเสน่ห์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็สวยเลือกได้ นั่นแหละค่ะ ดูดีมีเสน่ห์มากเลยตอนนี้นะ อ่ะขอดู energy ของคุณไพ่ใบต่อไปนะคะ สวยมากหล่อมากปังมากนะคะ ปังบ่ไหวนะคะ ต้องบอกประมาณนั้นนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงการคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือล้นน่ะ ทั้งชายและหญิงนะ ดูที่ลึกลับซับซ้อนไหมคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ลึกลับซับซ้อน สวยด้วยหล่อด้วยมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มาไปต่อค่ะขอไปต่อเด้อค่ะเด้อสิเป็นยังไงอีกไพ่ สิเป็นจังใด ขอปิดแน่ เดี๋ยวเขาสิโดนกด YouTube นะคะอ่ะขอขยายจะ9เหรียญเด้อค่ะเด้อเป็นยังไงรวยหล่อเลือกได้แล้วตอนนี้นะคะ โฟกัสเรื่องการเงินนะโอ้โห ลง10เหรียญค่ะ หรือคุณจะมีคนมาขอแต่งคะ หรือคุณอยากได้คนรักที่ใช่ หรือคุณอยากได้คนที่ชัดเจน หรือคุณอยากได้คู่รักที่ดีมาดูแล take care คุณได้เพราะตอนนี้คุณเป็น9เหรียญ ในอนาคตคุณจะเป็น10เหรียญ คุณจะเจอคนที่ใช่ คุณจะเจอคนที่เปย์คุณจะเจอคนที่สามารถดูแล take care คุณได้ เปย์คุณได้ ดูแลคุณได้ ให้เงินคุณได้ ให้บ้านเป็นหลังรถเป็นคันเด้อค่ะเด้ออู้ว้าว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 ขอกระดิ่งน้อมรับ แทนผู้อ่านนะคะ <laughs> แทนผู้ฟังบ่แม่นแทนผู้อ่านเพื่อนผู้ฟังอะขอขยับนิดนึงนะคะ เพื่อนะคะสิได้เห็นรูปภาพสิได้เห็นภาพนะคะบ่สั่นบ่เห็นครบนะคะอ่ะไปต่อเนาะอ่ะไพ่บ่งบอกถึงการที่นะคะ คุณจะได้ลงเอยจะได้มีความมั่นคงจะได้แต่งงานกับเป็นไปได้ หรือนะคะ คนที่ดูซิว่าอ่ะคู่กรณีของคุณเป็นเช่นไร คุณลง10เหรียญนะคะ ขอดูคู่กรณีของคุณค่ะ คนที่ดึงบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์เขารู้สึกเสียใจบ้างไหมอ่ะโอเค จะมีการกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมไพ่กระเด็นออกมา Two of Pentacles หรือตอนนี้เขากำลังหมุนเงินก็เป็นไปได้ หรือตอนนี้อยากจะกลับมาขอโอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ตอนนี้ก็เขามีอยู่2กรณี ถ้าไม่ได้หมุนเงิน หมุนเงินว่าท่านหรือติดขัดเรื่องการเงินนะคะ หรือนะคะ ตอนนี้กำลังวางแผนจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณขอโอกาสคุณอีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนที่เคยดึงบุคคลที่3น่าจะได้เลิกกันกับบุคคลที่3แล้วล่ะค่ะว่าสั้นสิบ่ได้กลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งแท้แน่นอนนะจ๊ะ รอรับได้เลย ถ้าคุณยังคิดว่ามีความมั่นคงนะ ส่วนคุณสิไปต่อบอแล้วแต่นะคะ อ่านตามเนื้อไพ่อ่านตามคำทำนายนะคะ ทุกคนอย่าอินหลายเด้อ อันนี้เว้าตามไพ่เด้อค่ะเด้อ อาจสิเป็นตรงของคุณหรือบ่ตรงก็เป็นไปได้นะจ๊ะ อย่าอินหลาย อย่าอินหลาย เดี๋ยวนอนบ่หลับจ้า โอเคเนาะ เอาขอไปต่อค่ะ ขอไปต่อไพ่ใบนี้คือ โอ้โห The Sun เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนดวงดีนะคะ โด่งดังในสื่อโซเชียลก็ได้ หรือเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักในแวดวงของเขา แค่เอ่ยชื่อก็รู้แล้วว่าเขารู้จักนะ ใครๆก็รู้จักประมาณนั้น เป็นคนที่โด่งดังได้ หรือเป็นนักร้อง เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็เป็นไปได้นะคะ คนนี้ถือว่าหล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องหลาย หรือตัวเขาอยู่เฉยๆก็มีคนวิ่งเข้าหาประมาณนั้น ก็อาจจะมีบ้างหลงไหลได้ปลื้ม หรืออาจจะมีบ้างดึงดูดเอาบุคคลที่3เข้ามาก็เลยหลงลืมว่ามีครอบครัวแล้วก็เป็นไปได้ หรือว่ามีคุณแล้วก็เป็นไปได้ประมาณนั้นนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คู่ของคุณเกิดวันอาทิตย์หรือเปล่านะคะ อ่ะไปต่อค่ะ ขอท่านต่อไป ขอท่านต่อไปอีกแล้วติดนะคะ ติดนิสัยนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเกิดการเสียดายนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะไพ่บ่งบอก5ถ้วยเขา คิดหวนคิดแต่สิ่งเก่าๆ หรือคนรักเก่าแฟนเก่านะคะ หรือเขาอาจจะหวนคิดถึงคุณตอนนั้นอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว ไม่น่าทิ้ง ไม่น่าเท ไม่น่าดึงบุคคลที่3เข้ามา ไม่งั้นสิบ่มีอาการขออยากกลับเข้ามาในชีวิต แต่ทั้งประเทศไทยกะยังประทัน take action กำลังคิดกำลังนั่งกำลังคิดตึกตอง เสียดายของเก่าของรักเก่าของคนรักเก่าๆก็เป็นไปได้นะคะ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่มองถ้วยที่ล้มไปแล้วนะจ๊ะ โอเคเนาะอ่ะไปต่อค่ะนะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนทำงานเกี่ยวกับสายการกินได้หมดนะ เกี่ยวกับปนเปื้อความหัก การกินอาหารสายอาหารการกินได้หมดค่ะนะคะอ่ะไปต่อค่ะ ขอใบต่อไปนะคะอ่ะ Justice ไพ่ราศีตุลไพ่บ่งบอกถึงการต่อไปนี้ ถ้าหากเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ เป็นคนที่ชัดเจนจะไม่ให้จะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ หรือจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าเคยไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ ตอนนี้เขาคิดอยู่ว่าจะกลับมาให้ความยุติธรรม ถ้าคุณเรียกร้องอะไรอาทิเช่นขอแต่งงาน ขอจดทะเบียนหรือขอทรัพย์สินเพิ่มพูน ขอหลักทรัพย์ขออีหยังก็แล้วแต่เขาสิให้ราศีตุลนะคะ จะมีการได้มั่นหมาย จะมีการได้จดทะเบียน จะมีการได้นะคะ กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแต่ทำถูกต้องตามกฎหมายกระบวนความวสัน <laughs> มีโอกาสได้มั่นหมาย มีโอกาสได้แต่งงานเด้อ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเด้อค่ะเด้อนะคะ กลับมาครั้งนี้นะคะ อาจสิคิดใด อาจสิขอโอกาสนะคะ วาสันนะอ่ะไปต่อค่ะ ราศีตุลนะคะ เป็นคนชัดเจนนะคะ หรือจะไม่ให้ความชัดเจนคุณก็เป็นไปได้ให้ความยุติธรรมกับคุณวาสันอ่ะขอเบิ่งอีกหนึ่งใบเป็นยังไงโอ้โห ตอนนี้นะ5เหรียญ คิดถึงอดีตเก่าๆ กำลังคิด กำลังนั่งคิดเสียดายนะ เนี่ยเห็นบ่เกิดการเสียดายมากเลยนะคะ แต่ว่านะคะ เสียดายแล้วสิ take action บ่อ่ะขอเบิ่งอีกว่าฟังเขาสิ take action บ่5เหรียญนะคะ เสียดายขาดแคลนหรือว่าคุณไม่สนใจแล้วหลังจากเลิกมาอะถ้าคุณเขาดึงความดึงถ้าหากตัวเขาเอง เป็นคนดึงความสัมพันธ์คนเก่าเข้ามา คุณไม่ให้ค่า คุณไม่สนใจ คุณ ไม่โฟกัสเลย คุณไม่สนใจ คุณไปโฟกัสชีวิตและความหรือบางเคสบางกรณี มีชีวิตคู่ใหม่แล้วจ้า ก็เลยเกิดการเสียดายก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเกิดการเสียดายทั้งสองเหรียญนะ คุณอาจจะไม่ให้อภัย คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่หรือเจอรักใหม่แล้วก็เป็นไปได้ เจอรักใหม่กลับเข้ามาเยียวยาแล้วเขาก็ดูแล take care คุณ ไม่ให้คุณเจ็บซ้ำน้ำใจอีกก็เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าขอกลับมาน่าจะเสีย ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าสายไปซะแล้วนะจ๊ะ อีกกรณีหนึ่งนะ หรืออีกกรณีหนึ่งตอนนี้ Two of Cup คุณเจอคนรักใหม่ที่สามารถดูแล take care คุณได้ถึงโอกาสถึงขนาดได้แต่งนะคะ ได้แต่งไปแล้วหรือมีชีวิตคู่ที่มีความมั่นคงแล้วเป็นไปได้นะคะ ส่วนคนเก่าของคุณเห็นคุณมีคนใหม่เข้ามาก็อยากจะกลับมาขอโอกาสแต่อยากจะมาชัดเจนแต่คุณอาจจะไปแล้วบ่รอแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เป็นเคสนี้ก็เป็นไปได้นะคะอ่ะมาขอดูอีกกรณีของเขาจะได้ take action ไหมคนเก่า The High Priestess ต่อให้กลับมาเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณอยู่ดีนะ เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณอยู่ดี ก็คนคนเก่าก็คือคนคนเก่านะ ผู้อ่านคิดว่าคุณน่าจะเริ่มต้นกับใครไม่ให้โอกาสนะจ๊ะ คลิปนี้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะ จะอ่านคนออกอ่านคนขาด นะคะ มีเซนส์แรงนะคะ รู้เลยว่าคนนี้จะเป็นไปได้บอวาสันนะคะ คุณคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ คุณก็เลยเปิดโอกาสให้คนใหม่วาสันนะคะ เห็นบอ เดินออกจากความสัมพันธ์ คุณยอมเดินออกจากความสัมพันธ์นะ ไม่เอาคนเก่าขอเป็นคนใหม่วาสันโอ้ เด็ดบอค่ะนะคะ มีคุณเป็นเขาคุณคิดว่าเขาเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์คุณไปแล้ว เรื่องยังฉันจะเอาเขากลับมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งวาสันนะคะสำหรับนี้เซตนี้นะะขอดูอีกหนึ่งใบสุดท้าย ใบสุดท้ายนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะขอโอกาสกลับมาในความสัมพันธ์ถึงไม่ได้เป็นคู่รักบ่ได้เป็นแฟนนะคะ ก็ขอให้เป็นเพื่อนกันก็ได้คือให้เว้ากันได้นะได้มีปฏิสัมพันธ์ให้คุยกันได้นะคะ ประมาณนั้นเขาเสียแบบนั้น ถ้าบ่ได้เป็นแฟนก็ขอให้เป็นหมู่เป็นพวก คุยกันได้ เจรจากันได้อีหยังประมาณนั้นนะคะ โอเคเนาะอ่ะมาเบิ่งนะคะว่า คุณสิให้โอกาสเขาบอสิเป็นจังใดอ่ะขอให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ออกมาบอกกันแล้วกันนะคะ โอเคเนาะคุณสิให้โอกาสบอขอเบิ่งแหน่ว่าสันอันนี้คืออะไร Release ก็คือ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาตินะคะ อ่ะขอเบิ่งอีกนะว่า Engagement นะคะ ถ้าในกรณีคนเก่า คุณไม่น่าจะเปิดโอกาสให้แล้วแหละ แต่บางเคสก็เปิดโอกาสเด้อค่ะเด้อนะคะ จะมีโอกาสได้ engagement จะมีโอกาสได้หมั้นหมายค่ะ แต่ถ้าคุณหมั้นหมายกับคนใหม่ก็เป็นไปได้เด้อนะคะ เป็นไปได้ค่ะ หมั้นหมายกับคนใหม่ แต่งกับคนใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะคุณไม่ให้โอกาสนะ คุณก็ต้องได้แต่งกับคนใหม่นะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณรอคนเก่า คุณมีโอกาสได้ engagement นะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สิว่าจังใด ว่าจังใดนะคะ อันนี้ Unfortunately love นะคะ ความรักครั้งนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ว่าซั่นนะคะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกเสียงผิด ขอประทานอภัยเด้อ บ่ได้เก่งภาษาอังกฤษเด้อค่ะ แต่พอเว้าได้นะคะ พอเว้าได้เพื่อความบันเทิง อาจจะมีออกเสียง accent แต่ความหมายก็พอสิฮู้นะคะ ไพ่บ่งบอกถึง ถ้าเป็นคนเก่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคน ถ้าคุณบอกคุณรอ ยังไงก็ได้ engagement นะ แต่ว่าสิอีกโดนนะคะ อีกโดนนะคะ แต่ว่าคุณมีโอกาสได้หมั้นหมายและแต่งงานกับคนใหม่แน่นอน คอนเฟิร์มให้ 100% เลยจ้ะ สำหรับนี้เคสนี้เด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้คือตรงของผู้ใดก็รับไป ถ้าบ่ตรงก็บ่ต้องอินเด้อค่ะเด้อ นี่คือดวงแรนดอมส่วนรวม อย่าอินหลายเด้อค่ะ วงเล็บอย่าอินหลายเด้อค่ะเด้อ ทุกคนนะคะ ถ้าอยากตรงก็ทักมาดูเป็นการส่วนโต สิเบิ่งทั้งรูปแฟนคู่ครองหรือคนที่คบไปด้วยกันรอดบ่ ไปกันได้บ่ เป็นคู่รักแบบใด เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่บุญ คู่หยังก็ว่ากันไป สามารถเบิ่งได้ทั้งวันเดือนปีเกิด เบิ่งรูปนำก็ได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะ คนใดเป็นคนใหม่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านเด้อค่ะเด้อ ถ้าถูกใจในสไตล์แม่หมออ่านไพ่ภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะนะคะ ส่วนนะคะผู้ใดนะคะที่นะคะเป็นคนเก่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนที่ได้ฟังจนจบ และให้แรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ